ด้วยนะครับ มาเจอกันช่วงบ่ายนะฮะ มาเจอกันช่วงบ่ายเดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่นะครับผมนะว่าเสียงได้ยินชัดไหมนะครับนะเดี๋ยวขอได้เช็คเสียงสักครู่ว่าเสียงได้ยินชัดไหม สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะฮะหรือใครที่ผ่านเข้ามาแวะเข้ามาดูก็รอชมกันได้นะฮะ วันนี้งบประมาณไม่เกิน 500,000 นะได้ขับ Camry ได้ขับ Civic FC เลยนะครับงบประมาณไม่เกิน 500,000 งบประมาณไม่เกิน 500,000 เสียงเข้าทุกอย่างชัดนะฮะสวัสดีด้วยนะครับผมเซลนัทมาอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะงบไม่เกิน 500,000 หาซีดาน4ประตูขนาดใหญ่ นะแบรนด์หลัก ทั้งคู่เลยนะครับผมนะชอบคันไหนนะ2คัน2สไตล์ต่างแบบต่างรุ่นเลยนะครับผมชอบคันไหนก็รอชมกันได้เลยคันขวาผม Camry ปี 2017 นะฮะรถสวยมากๆนะครับ Camry ปี 2017 ใหม่ๆแบบนี้เลยไม่ถึง 500,000 นะ 488,000 บาทนะฮะส่วนคันซ้ายผมเนี่ย 488,000 บาทเหมือนกันเลยนะครับแต่เป็น Honda Civic FC นะผม 1.8 EL ตัวท็อปสุดเลยนะตัวท็อปทั้งคู่เลยนะครับผม 2.0G 1.8 EL ตัวท็อปทั้งคู่เลยนะฮะ ชอบแบบไหนก็ลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้นะเปรียบเทียบกัน2รุ่นดูว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ นะ นี่วันนี้อยู่ที่ Chawalit Carพาวนรอบคัน2คันให้ดูกันสักรอบหนึ่งนะฮะนี่ Civic FC นะปี 19 เลยนะผมได้ปี 19 เลยนะฮะไม่ถึง 500,000 นะครับผมนะไม่ถึง 500,000 บาทนะครับผม 488,000 บาทเท่านั้นเองนะสีบรอนซ์เงินทั้งคู่เลยนะครับผมดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับส่วนคันนี้นี่โอ้โห Camry 2.0G นี่เบนซินล้วนนะไม่ใช่ไฮบริดนะผมเป็นเบนซินล้วนนะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยโฉบแวบๆให้ลูกค้าดูหน่อยฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ ปึ๊บ พี่ฮะ
พี่ชุดสวัสดีค่ะ
พี่เอซุสสวัสดีครับพี่จูสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาทั้งคู่เลยนะทั้งพี่เอซุสทั้งพี่จูเลยนะฮะ
พี่จูสวัสดีครับ
คันไหนก่อนดีนะเจาะลึกรายละเอียดนะฮะพี่แอดมินแบ็กบอกว่าคัน Camry ก่อนนะเพราะน่าจะชอบส่วนตัวด้วยนะฮะ <laughs> คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับผม 2.0G ปี 2017 เลยนะครับปีไม่ได้เก่ามากเลยนะปีกำลังดีเลยปี 2017 เป็นหน้านี้นะครับฮะเลขไมล์แค่ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม 140,000 กิโลใช้มาไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะแถมลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะครับผมคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะฮะลูกค้าขายให้เรามาเพราะว่าลูกค้าไปออกแท้ง500นะครับผมนะผมไปเห็นรถจริงที่บ้านลูกค้ามาแล้วนะสวยมากๆเลยนะแต่คันนี้นี่ลูกค้าปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันเลยนะไปฮะ นี่ฮะกระจังหน้าโครเมียมไฟใสๆนะมี daytime ให้ด้วยไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะ 2.0G 488,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะได้ Camry ได้รถไซส์ใหญ่นะครับผมได้แบรนด์โตโยต้านะฮะอะไร เยอะศูนย์บริการเยอะนะครับผมนะอะไรถูกด้วยนะเครื่องทนทานนะครับ เลยซื้อสดไม่เสีย VAT นะครับผม 488,000 บาท ลูกค้าซื้อสดเอาบัตรประชาชนกับเงินมาอย่างเดียวเลยครับผมนะฮะไม่ต้องใช้อะไรอีกแล้วไม่เสียค่าอะไรเพิ่มอีกแล้วนะได้ไปเลยนะครับผม 480,000 บาทข้างหลังกว้าง เก็บของได้เยอะไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนไม่มีสะกิดแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่ข้างหลังกว้างเก็บของได้เยอะ ยกให้ดูหน่อย แหมยก step เดียวไม่ได้ด้วยต้องยก3 step นี่ฮะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับผมไม่น่าจะไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมนะ นี่สันหลังซ้ายสันหลังขวานะฮะรอยเม็ดอาร์ครอยพับรอยตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะรอยซีลกาว ฝาท้ายนะครับผม น็อตยึดเห็นกันไหมฮะอาจจะไม่เห็นไม่เป็นไรไม่เคยถอดไม่เคยแกะแม้แต่จุดเดียวเลย 488,000 บาทเท่านั้นเองนะ Camry ไม่ถึง 500,000 มาแล้วนะครับผมนะ 2.0G ตัวท็อปเลยออปชั่นผมบอกเลยว่าจัดเต็มเลยนะฮะคันนี้นะฮะ คันนี้มีข้อดีที่ภายในนะครับผมนะถ่ายภายในให้ดูกันเลยนะฮะ <laughs> ลืมเปิดประตูให้ตากล้องของเรานะฮะนี่ฮะ เบาะปรับไฟฟ้า นี่พวงมาลัย multifunction พรม 3D เจ้าของเก่าใส่มาให้แล้วรอบคันเลยนะครับผมเลขไมล์ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมนี่และแถมจอกลางเจ้าของเก่าเปลี่ยนมายกจอเลยนะจอใช้งานลื่นมากเลยนะฮะไม่มีสะดุดเลยนะครับผมนี่ จิ้มได้หมดเลยลื่นๆแบบนี้เลยไม่มีสะดุดเลย ปึ๊บนี่มี navigator ให้ด้วย โอ้โหนี่ต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยนะครับนี่ต่อเปิดดู YouTube ได้ด้วยนะฮะที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้นะฮะ ดูได้หมดเลยนะครับดูได้หมดเลยนะครับนี่ไฟฉุกเฉิน เขาเปลี่ยนจอมาให้จอนี้ผมว่าน่าจะมีหลายหมื่นเหมือนกันนะฮะนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเปลี่ยนแต่คันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วออปชั่นบอกเลยว่าครบๆนะผมเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะฮะที่วางแก้วโอ้โหนี่ครับ มีชาร์จ wireless charge ด้วยนะมีที่ชาร์จ wireless ด้วยนะครับนี่โทรศัพท์นี่วางปุ๊บชาร์จเลยนะครับช่องเก็บของเบาะปรับไฟฟ้านะฮะม่านข้างม่านหลัง นี่เห็นม่านหลังไหมฮะถ่ายม่านหลังหน่อยได้ไหมฮะม่านล่างม่านขังม่านขังคืออะไรม่านหลังนะฮะ <laughs> ปึ๊บนี่โอ้โหใช้งานได้ไม่มีสะดุดเลยนะสภาพเบาะก็สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะผมแต่ไม่มีขาดไม่มีแตกปริใดๆทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างสวยกริบเลยนะแถมมีพรม 3D มาให้ด้วยโอ้สวยมากๆภายในเป็นสีเบจนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเปิดเบาะหลังให้ดูนะครับนี่กระจกไฟฟ้าออโต้ด้วยนะฮะออโต้4บานเลยมี Memory Seat มาให้ด้วยของเบาะนะฮะขับหลายคนไม่ต้องปรับเบาะให้เมื่อยเลยนะกด Memory ทีเดียวปรับคืนตำแหน่งของคุณเลยนะครับนี่เบาะหลังน่าจะแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะเจ้าของเก่าส่วนใหญ่ขับไปทำงานขับไปส่งลูกนะรับส่งลูกไปเรียนอย่างเดียวนะครับผมสวยมากๆนะคันนี้นะฮะ 488,000 บาทเท่านั้นเองม่านข้างมีให้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม <coughs> ไปดูข้างหน้ากันหน่อยดีกว่าเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลย ว้าแฮบตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะฮะมันนิ่งมากแล้วก็เงียบมากเลยก็ตามสไตล์ของเจ้า Toyota Camry ของเขาแหละ นี่ฮะ 488,000 บาทเท่านั้นเองนะเครื่องยนต์เป็น VVTi W แล้วนะครับนี่เป็น VVTi W แล้วประหยัดน้ำมันนะไม่ได้กินเลยนะครับผมถ้าเทียบเครื่อง 2,000 ด้วยกัน Toyota ประหยัดมากๆนะครับ น็อตยืดฝากระโปรงน็อต ซอกในน็อตต่างๆ QC ทุกจุด อยู่ครบจากโรงงานเดิมไม่ชนไม่สะกิดไม่ถลอกไม่มีเลยนะครับผมคันนี้ เดิมทุกจุดทุกตรงเลยนะครับนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะเราออกใบรับประกันให้ชัดเจนอยู่แล้วนะสำหรับรถทุกคันนะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมนะตรวจเจอรถมาคืนได้เลยนะคันนี้นะ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 เลขไมล์แค่ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์แค่ 140,000 กิโลราคา ป้ายแดงนี่น่าจะ1.4 ล้านได้ไหม5 ล้าน 4 ล้าน 5นะครับผมวันนี้ 488,000 บาทหายจากป้ายแดงไปล้านหนึ่งนะแต่ได้รถใหญ่รถผู้บริหาร Camry เลยนะครับผมนะ 488,000 บาทซื้อสดไม่เสียแวตใดๆทั้งสิ้นนะซื้อผ่อนเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ 488,000 บาทคุ้มมากๆราคานี้โฉมนี้ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะไมล์น้อยๆแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ที่เราเจอจะไมล์ 200,000 เข้าไปแล้วนะแต่อย่างว่าแล้ว Camry เขาขับดีจริงนะคนนิยมใช้แล้วขับยาวนะไม่ค่อยขายเปลี่ยนมือกันแต่คันนี้ ลูกค้าขายออกมาให้เรานะสวยมากๆเลยนะครับผม 488,000 บาท มาอีกฝั่งหนึ่งส่วนใครที่อาจจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับผมนะซีดาน4ประตูเหมือนกันนะแต่ได้ ชอบ การขับที่มันแบบอัตราเร่งขับสนุกหน่อยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะ Honda Civic นะครับผมนะ 1.8 EL โฉม FC นะผม Honda Civic FC 1.8 EL นะครับผมตัวท็อปสุดเลย ปี 2019 นะผมปีใหม่มากนะปี 2019 เลขไมล์100,000 กับ 3,000 กิโลนะครับผมนะเลขไมล์100,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ราคา 488,000 บาทเท่ากันเลยนะฮะราคา 2 คันนี้ต้องบอกเลยว่าเท่ากันเลยนะชอบแบบไหนเลือกแบบไหนก็มาจัดกันได้เลยนะ 488,000 บาทไฟ daytime ไฟโปรเจคเตอร์ได้มาแล้วกระจังหน้าโครเมียมสวยมากๆไปวนรอบคันไปข้างหลังเลยฮะ ซื้อสดไม่เสีย VAT นะซื้อผ่อนก็เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันเผื่อๆคันนี้จัดเกินได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากมีเงินเหลือกลับบ้านในการออกรถนะคันนี้อาจจะสามารถจัดเกินได้ด้วยนะผมยอดรถมาถล่มถล่มเลย ปึ๊บ โอ้โห กว้างเหมือนกันนะครับผมเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะข้างหลังนะฮะกว้างเหมือนกันเลยเหมือนกับเจ้า CAMRY เลยนะฮะแต่เป็น Honda นะครับนี่ฮะอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบเลยนะอ่างเดิมๆซีลกาวเดิมๆทุกอย่าง เดิมหมดเลยนี่ฮะอันนี้เห็นหัวน็อตฝาท้ายด้วยนะนี่ครับไม่เคยแกะแงะแคะโดนทำสีตะบี้ตะบันถอดออกมานะผมไม่มีชนเลยคันนี้ นี่ไม่มีชนไม่มีสะกิดมาแม้แต่นิดเดียวรอยพับรอยตะเข็บเดิมจากโรงงาน เรียบเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ของดีรถเกรด A แน่นอนนะครับผมนะ Civic เครื่อง iVTEC ไฟท้ายเป็น LED ตัว C นะครับผมล้อแม็ก Two Tone แล้วก็มาต่อที่ภายในเป็นภายในดำนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ พวงมาลัย multifunction cruise control เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะโหมด Econ ปุ่ม Econ มีมาให้แล้วเป็น push start ด้วยนะครับ เลขไมล์100,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นเอง จอกลางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเห็นชัดแน่นอนนะครับนี่ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยนะครับผมที่เก็บของก็มีนะครับนี่ฮะ แอร์เปิดใช้งานได้ปกติสวยๆแบบนี้เลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะขอตากแอร์นิดนึงได้ไหมพอดีข้างนอกตอนนี้กำลังร้อนเลยนะครับ ปั๊บนี่ช่องเก็บของช่องวางแก้วตรงกลางเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมด Econ option ได้มาจัดเต็มมากๆแล้วก็ยังมีเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะสองคันซ้ายขวาตรงนี้นะอยู่ที่ว่าใครชอบแบรนด์ไหนหรือว่าชอบ สไตล์ไหนของรถคันไหนนะฮะ ได้ทั้งคู่เลยนะสองคันนี้คันไหนก็ได้นะภายในดำเบาะสวยๆหนังตึงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมลุกก่อนนะฮะ เปิดประตูให้ตากล้องก่อนนะฮะ มา อันนี้เลยนะใครสนใจนะติดต่อได้เลยนะครับผม 092-487-1015 นะครับผมเซลล์นัทนะฮะ 092-487-1015 โทรมาหรือว่าแอดมาเบอร์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ เบอร์นี้เบอร์เดียวจบเลย 488,000 บาท โอ้โห หาไม่ง่ายนะ FC ราคาไม่ถึง 500,000 นะได้ตัวท็อปด้วยนะครับผมนะ โอ้เลยนิดหนึ่งนะ ได้รุ่นท็อปด้วย ฟ้าบ ฟ้าบฟ้าบฟ้าบเครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ แบบนี้เลยนะฮะ ภายในก็เหมือนกับ CAMRY เลยฮะ ไม่มีขยับเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ สวยเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะฮะน็อตยึดฝาโปรงน็อตซอกในซุ้มหัวโช้คนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวานะฮะ รอย QC ทุกอย่างอยู่ครบจากโรงงานเลยเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะครับ ฝาโปรงสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ต่างๆ ก็อยู่ครบเลยนะสองคันนี้ผมบอกเลยว่าคันไหนก็ได้นะฮะถ้าชอบ สุขุมนุ่มลึก จัดเจ้า CAMRY ไปนะแต่ถ้าชอบขับสนุกขับมันนะได้หล่อแต่งนิดหน่อยก็หล่อแล้วนะลงล้อลงแม็กลงนิดหน่อยก็หล่อแล้วนะสไตล์วัยรุ่นก็เอา Honda Civic FC คันนี้ไปนะสวยทั้งคู่นะฮะราคาเท่ากันเลยนะ2คันนี้นะ 488,000 บาท คันนี้เป็น Camry 2.0G ตัวท็อปเหมือนกันนะปี 2017 เลขไมล์ 140,000 กิโล ส่วนคันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL ตัวท็อปเหมือนกันนะเลขไมล์ 100,000 กับ 3,000 กิโลนะครับ เท่านั้นเองนะฮะโอ้โห คันไหนก็ได้นะสองคันนี้สวยทั้งคู่นะซื้อสดไม่เสียแวตทั้งคู่เลยนะซ้ายขวาผมนะซื้อผ่อนก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่และ2คันนี้เราออกใบรับประกันให้เลยนะครับผมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะผมโอนเปลี่ยนมือได้ 100% นะครับ แล้วก็ยังมี รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้อีกนะผม1ปี 10,000 กิโลเลยนะครับผมลูกค้าได้ไปสบายใจแน่นอนนะสองคันนี้ออปชั่นจัดเต็มทั้งคู่เลยนะครับผมชอบคันไหนก็มาจัดกันได้เลยนะอยากมาลองขับมาลอง test ได้มาลองเล่นระบบฟังก์ชันในรถของ2คันนี้ก็มาได้เลยนะครับผม นะเราไม่มีเก็บมัดจำก่อนลองขับแน่นอนนะมาขับฟรีทดลองขับฟรีมาลองดูรถฟรีมาลองชมโชว์รูมของเราได้เลยนะครับผมยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะฮะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยอยากให้มาเดินชมมาลองดูรถกันก่อนนะครับนะ นี่ใครมาไม่ถูกนะเราอยู่ฝั่งตรงข้าม central salaya นะฮะวิ่งตรงยาวถนนบรมมาได้เลยนะครับผมนะแล้วถ้าเจอโลตัสศาลายาเมื่อไหร่ ให้เตรียมชิดซ้ายได้เลยนะครับผมเลยโลตัสศาลายามาประมาณ 1-2 กิโลนะก่อนถึงเซ็นทรัลประมาณ 500 เมตร ประมาณนี้แล้วกันนะหรือถ้าใครยังมาไม่ถูก นี่เลยครับผมปักหมุดบน Google Map ได้เลยนะฮะ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะก็จะเจอกับที่อยู่ของเราแน่นอนนะเรามีตัวตนจริงนะครับผมส่วนเล่มจริงเอกสารจริงเรามีให้ดูทุกๆคันนะครับสามารถขอดูได้จากพี่ๆเซลล์ทุกๆท่านเลยนะฮะเล่มจริงเอกสารจริงนะครับ มาขอดูได้เลยนะฮะ นะฮะ จบไปแล้วนะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะฮะ 092-487-1015 นะผมเซลล์นัทนะฮะ 092-487-1015 ยินดีให้บริการทุกสายนะครับจะโทรมาหรือว่าจะแอดมาได้หมดเลยนะครับวันนี้ฝาก2คันนี้ไว้ด้วยและเดี๋ยว จะมีรถซีดาน4ประตู รุ่นไหนค่ายไหนอีกรอติดตามชมกันได้เลยนะ300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมมีมาให้ชมในคลิปต่อๆไปแน่นอนนะวันนี้จัดซีดาน4ประตูกันยาวๆเลยดีกว่านะครับฝากเจ้า2คันนี้ไว้ด้วยฮะสวัสดีครับ